สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการอ่านมายังไงไหนเล่า วันนี้เราจะมาในเรื่องนายสถานีเหมียวเหมียวค่ะ เหตุผลที่พวกเราเลือกงานชิ้นนี้นะคะ อันดับแรกก็คือเราตกหลุมรักน้องแมวค่ะ แต่นอกจากเรื่องความน่ารักของน้องแมวแล้วเนี่ย พอพวกเราได้เห็นสถานีรถไฟของญี่ปุ่นนี้ เราก็ย้อนกลับมานึกถึงของบ้านเรา อยากที่จะรู้ว่าประเทศญี่ปุ่นนั้น เขาทำอย่างไรให้สถานีรถไฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่น่าสนใจได้ พวกเราอยากที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยให้ก้าวหน้าได้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ จึงเลือกที่จะศึกษาเรื่องนี้ ในส่วนของเนื้อหานะคะ เราแบ่งเป็น 4 ส่วนด้วยกัน มาเริ่มกันที่เนื้อหาแรกกันเลยค่ะ น้องแมวหัวหน้านายสถานีนิทามะของรถไฟสายวาคายามะ รถไฟทามะน่ารักสุดๆ นี่มันเป็นสถานีรถไฟแบบไหนกันนะ ไปดูกันเลย รถไฟฟ้าสายวาคายามะมีหัวหน้านายสถานีเป็นแมวด้วยแหละ หัวหน้านายสถานีนิทามะ ซึ่งมาประจำที่สถานีคิชิเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2015 เป็นแมวเพศเมียที่เกิดในปี 2010 ในเมืองโอคายามะ จังหวัดโอคายามะ โดยสถานีคิชินั้นก็ได้มีการทำดีไซน์หลังคาสถานีเป็นรูปหูแมวและตาแมว ให้คุณได้รู้สึกเหมือนได้มองหัวหน้านายสถานีนิทามะอยู่ ซึ่งทันทีที่ลงบันไดบนชานชาลาคุณจะพบห้องในสถานีนิทามะ เปิดทำการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอังคาร นอกจากนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ ร้านค้า และคาเฟ่อีกด้วย ซึ่งด้านในก็จะตกแต่งด้วยภาพน้องแมว และสินค้าน่ารักๆมากมายวางเรียงรายกัน ส่วนอาหารในร้านก็จะทำเป็นรูปแมว จานที่ใช้ก็เป็นหน้าน้องแมวสุดคิ้ว นอกจากรถไฟทามะแล้ว ก็ยังมีรถไฟสายอื่นๆที่ไม่ว่าใครใครก็อยากขึ้น เช่น รถไฟอิจิโกะ รถไฟโอโมจะ และรถไฟอุเมโบชิค่ะ
ต่อไปนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำศัพท์น่ารู้ค่ะ จะมีคำว่าอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ คาตามิจิ อุนจิน ค่าโดยสารเที่ยวเดียว โซโชคุ การตกแต่ง โจโช ลุกขึ้น ไฮชิ การยกเลิก คุซุสึ เปลี่ยนแปลง โจคยคุ ผู้โดยสาร เคริเค็ง ตั๋วคิว เทสึโด ทางรถไฟ ไคซัตสึ ประตูขายตั๋ว และคำสุดท้าย อุงโค บริการนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นไวยากรณ์น่าสนใจในเรื่องนี้ นั่นก็คือนินารุกับโตนารุค่ะ มาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายนะคะ นินารุเนี่ยโดยโครงสร้างไวยากรณ์ของตัวนินารุเนี่ยนะคะ ถ้าจะเป็นคำนามเนี่ยจะเติมนินารุได้เลย ส่วน adjective นะเนี่ยเราจะตัดนะออกแล้วก็ต่อด้วยนินารุค่ะ ส่วน adjective อิเนี่ยจะต้องตัดอิเติมคุแล้วก็ต่อด้วยนารุค่ะ ส่วนต่อมาในฝั่งขวานะคะโตนารุนั้นเนี่ยถ้าเป็นคำนามเนี่ยจะให้เติมโตนารุต่อได้เลย ส่วน adjective นะเนี่ยก็ตัดนะออกเติมโตนารุค่ะ ต่อมานะคะ ความแตกต่างของนินารุกับโตนารุค่ะ ข้อ1นะคะ ในเรื่องการใช้งานเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยค่ะ เพราะทั้งนินารุกับโตนารุเนี่ยเป็นไวยากรณ์ที่ใช้บอกถึงสิ่งที่ถูกกำหนดมาโดยผู้อื่น หรือว่าสิ่งอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของผู้พูดเลยค่ะ เช่น彼は役者になった。彼は役者となった。この洋服の雰囲気から名前もカタカナ表記となりました。ต่อมานะคะในข้อ2ค่ะ ความแตกต่างที่สังเกตเห็นได้ก็คือนินารุเนี่ยมันจะใช้เป็นภาษาพูดค่ะ ส่วนโตนารุเนี่ยจะมีความแข็งกระด้างกว่า ดูเป็นทางการมากกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่น明日は雨になるんだって。明日は雨となるんだって。ค่ะ ความแตกต่างในข้อ3นะคะ นินารุเนี่ยจะสามารถใช้พูดถึงความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติได้ค่ะ ที่โตนารุเนี่ยจะไม่สามารถพูดถึงได้ค่ะ เช่น ในประโยคทั้งสองอันนะคะ นิจินินัตตะคือประโยคที่ถูกค่ะ อธิบายง่ายๆก็คือเวลาเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ โตนัตตะในที่นี้ได้ผิดค่ะ เช่นเดียวกันกับอาตาริวะชิซึกานินัตตะ จะเป็นประโยคที่ถูกค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมบริเวณรอบๆของเราได้ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นแนวคิดต่อยอดของพวกเราค่ะ見た通り、日本では観光地じゃない場所を観光スポットに変えられる潜在能力があります。魅力的な駅ができた上で印象に残ったものです。岸駅ではなく、他の駅もそれぞれの個性を持って観光スポットとなりました。駅のこと以外は、車内のきれいで便利な電車も外国人に好まれています。外国人として日本の電車はとっても快適だと思われています。定刻通りのことはもちろん、乗り心地の良きと便利さも世界的に認められています。ところが、各駅停車から特急までいろいろあって、電車の分類が多くため、時間割が複雑になります。そのため、外国人が乗り間違えることがよく起こると言っていますが、やはり便利だと言われています。
はい。タイでは観光スポットの駅もあります。例えば、สามย่าน駅やวัดมังกร駅やสนามชัย駅です。さらに、กาญจนบุรีのถ้ำกระแส駅の魅力な鉄道などもあります。この写真内にある鉄道は、ทางรถไฟสายมรณะという鉄道に知られています。これはสะพานข้ามแม่น้ำแควの写真です。列車を降りて写真を撮りに行くことが可能です。はい、タイの列車では切符が安くても結構古いです。それにあまり時間通りに来てくれないとはよく知られていますが、ほんの一部です。そして外国人の意見は、両に肯定的に反応すると見られていても、私たちの考えは、タイの列車を今より開発して、さらに改修できれば、外国人観光客がもっと来ると思います。
次はタイと日本の鉄道の比較です。まず、通勤時間の比較です。距離はほぼ同じの 690km であります。タイは特急列車でバンコクからチェンマイまで12時間46分かかります。日本の方は高速鉄道の新幹線と快速列車で東京から香川県まで4時間38分かかります。見た通り、日本の方が早いです。次は快適性。見た目は大体同じだと思ってかもしれませんが、タイのは狭くて綺麗じゃないです。二台列車なのにプライバシーが全然ないです。日本のは乗客数が多くてちょっと混んでいますが、セクションに分けています。
また、車内は広くて清潔感があります。そして、料金は最高になります。タイのは様々な列車番号によってチケット代が多様ですが、最も新品の出ない列車は941バーツから1041バーツぐらいかかります。日本のはタイよりずっと高くて、乗り換えが必要で約5115バーツぐらいかかります。私たちの意見は、5倍のチケット代が、8時間連続で列車に乗るよりずっとマシだと思います。
はい。そして、最新ニュースによって、タイ国鉄は JR 北海道の電車をもらって、タイの観光列車として使用します。設計は、列車に可愛くカジュアルな内外装になります。デザインのインスピレーションは、観光の名所によって設計しています。例えば、小屋川鉄橋、นครปฐม鉄橋などです。これは席のデザインです。席は一つのコーナーです。でも、これはまだ設計なんですが、今はまだ実行していないです。
ค่ะแล้วนี่ก็คือช่องทางการติดต่อน้องแมว ช่องทางการติดตามน้องแมวนิทามะนะคะ สำหรับรายการในวันนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ